ทำไมอ่ะ
โอ้ my sexy lady
พี่หมด
คือทำไมมึงออร่าขนาดนี้ระยิบระยับแบบเปล่งประกายเราเปิดรูปดูตอนมันฉากแบบ love scene เนี่ย Welcome to พี
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับหวังนะคะ
พิม Channel
ใน recap เพลง
เจ้าโจรจอมจุนเจ้าโจรจอมจุน
และ
ของ
<laughs>
Dear Small Heath นะครับผม
น่าใช่ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าผู้หญิงจริงๆ
นี่
Dear Small คือมันมันดูเป็นผู้หญิงอะแล้วชื่อแบบเจ้าโจรจอมจุนเนี้ยมันดูเป็นเพลงแบบน่าจะเป็นน่ารักหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแบบเป็น อ๋อ อ่า แต่อันเนี้ยบูมอะไม่รู้ว่าแนวเพลงเขาคือแนวเพลงอะไรนะ แต่บูมรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบมีอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
อิเล็กทรอนิกส์ว่ะแต่ว่าฟังแล้วแบบรู้สึกรู้สึกว่ามันดีมากนะทั้งดนตรีแล้วก็การร้องของเขาอะเมโลดงเมโลดี้อะไรคือฟังแล้วมันได้อะ
จะเรื่องดนตรี ใช่ แล้วเราชอบหน้าตากราฟิกเขาอะเฮ้ยจริงๆ ไม่รู้ดิเลย
คล้ายๆเราเลยวะ
ไปสักป่ะไปสักดอกกุหลาบตรงนี้
ก็ เข้มๆ
ไปสักดอกกุหลาบตรงนี้
เท่ๆ
เท่
สักไม่ได้เดี๋ยวเรามีกล้ามเหมือนเธอจะสักไง
ๆสักตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า
ใช่
<laughs> จริงๆนะบูมชอบทรงแบบเนี้ยมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราเวลาเราอ่านนิยายอะผู้ชายแบบเนี้ยคือผู้ชายทรงเราอ่านนิยายอะ
อืมใช่ใช่เราถึงบอกไงว่าผู้หญิงน่าจะชอบ
แจ่มใส อ๋อ
เออมันเหมือนหน้าปกนิยายอะผู้ชายแบบเนี้ย
เนี่ย แจ่มใสอะค่ะเอาอ่านกันไหมคะอุ้ยไม่ทันกันลงมั้งสมัยเนี้ยเมื่อก่อนเรานั่งอ่านแล้วเราก็นั่งจะนั่งเพ้อ
การ์ตูนตาหวานอะไรเงี้ย
เขินเหมือนเขาเราอยู่ในนิยายนั่นนะ
เราก็ชอบแต่เราไม่เคยอ่านเลยเราเปิดรูปดูตอนมันฉากแบบ love scene เนี่ย
ชอบอะไรแบบนี้ชอบเธออะ
ใช่ใช่ใช่ผมไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
อืมเสียงเพราะเสียงดีนะมาเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่า
ขึ้นมาท่อนแรกเราก็รู้สึกชอบแล้วนี่ไม่ได้อวยเลยนะ
อืม
จริงๆตอนเขาร้อง Angel อ่ะเขาไม่ได้ออกเสียงแบบเนี้ยเขามีสำเนียงของเขาอ่ะ
อ่า เนื้อเสียง
ขึ้นมาก็รู้สึกว่าแม่งเฟี้ยวดีวะเมโลดี้เขาอ่ะ
และสายตาเธอเป็นประกายเมื่อฉันมองความชอบผู้หญิงเนาะผู้หญิงคนนั้นอาสายตาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่เรารู้สึกเองว่าแบบยิ่งปุ๊บปุ๊บคิดหมด
อืม คือทำไมมึงออร่าขนาดนี้ระยิบระยับแบบเปล่งประกายอ่ะเห็นแล้วปิ๊งใส่เราป๊อปอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องวางความรักให้เธอติดกับฉันก่อนวางกับดักไปอีกโอ
อืมอืม
ความรักของเขา
ความรักเนี่ยคือกับดักอาจจะเป็นหลุมรักให้เธอเดินมาตก
บางทีหว่องพูดอะไรแบบเนี้ยมึงก็รู้สึกว่า
อ๋อมึงก็มี feel นี้เหมือนกันเหรอ
เธอก็มีเป็นเหมือนกันช่างร้อนใจถ้าไม่ครองรักเธอก็คือถ้าไม่ได้รักกันนะจะรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้อะ
อืมอืมกระวนกระวาย
เอ้า ถ้าแปลเป็นคำพูดทั่วๆไปคือกูต้องได้มึง
ไม่ได้แล้วมันจะร้อนรุ่ม
ต่อนะคะอยู่ตรงนี้ก่อนนะ <laughs> ให้ฉันได้มัดใจคุณไว้ก่อนที่คุณนั้นจะหายไปเออแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหน
ขอกูจีบมึงก่อน
แต่ผมรู้สึกมันยุคเก้าศูนย์มากอะเพลงอะ
บีดด้วยไงเขาบีดด้วยเออ
บีดบีดอืมส่งรักมาซะดีๆคนนี้จะพร้อมดูแลให้ต่อพอเธอ
เหมือนแบบส่งหัวใจมาแหละเดี๋ยวจะดูแลต่อให้ความรักของ
อืม
Yes.
เธอเนี่ยฉันจะดูแลต่อให้
โอ้ขอให้ดูแลให้จริงๆเถอะไม่ใช่ว่าได้ไปแรกๆก็ดีไงแต่พอหลังๆอะโปรโมชั่นไงแค่สามเดือนสี่เดือนแค่ปีหนึ่งเดี๋ยวก็หายอะ
พูดถึง พูดถึงตัวเองปะครับ
พึ่งเถอะ
เราไม่เคยโปรโมชั่น
นี่จริง
เราบอกเลยยกนิ้วขึ้นมาสาบานว่าฉันโปรโมชั่นใส่เธอเหรอ
เราก็ไม่เคยโปรโมชั่น
ยกขึ้นมาสามนิ้วอีกทีพูดไปก็ฟ้าผ่าตายเปล่า
เปลี่ยนเรื่องเนาะในวันนี้ต้องขอเป็นคนร้ายที่ปล้นความรักของเธอมันมันหวานอย่างนี้วะ
ๆโอ้ ร้ายหรือไม่ร้ายวะเนี่ย
ก็จอมโจรปล้นใจไง สายตาที่อ่อนหวานทำใจสั่นและไหว Give me everything I need เพราะคุณนั้น
จริงๆ feel เนี้ยเขาเรียกว่าเจอผู้หญิงที่แบบใช่สเปคอะไรเงี้ยมันจะได้ feel นั้นนะเขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนแบบสวยแบบมากๆอะไรขนาดนั้นแต่ถ้ามันตรงใจเราลงสเปคเราเราก็จะรู้สึกว่าสายตาคงแค่อ่อนหวานเลยไงมองแล้วมันสั่นไหวจริงๆอะคือสั่นไหวนี่มันคือสั่นไหวจริงๆนะ
จริงจริงจริง
ใจแม่งสั่นอะมันแบบ
เหมือนมองเธอมองหน้าเราครั้งแรกใช่ไหม
เรามองหน้าเธอครั้งแรกเรารู้เลย
ว่า
ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นของเรากูต้องได้
เนี่ยนะเห็นไหมความคิดเนอะ
ได้มาเป็นแฟนได้มาเป็นแฟน
เนี่ยความคิดก็จะเป็นแบบนี้บอกแล้ว
ได้มาเป็นแฟนครับ
คือคำพูดคำจาคือหวานหวานจัง
เราเหรอ
ไม่เขา Give me everything I need เพราะคุณนั้นคือหมายถึงเชื่อว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ยฉันต้องการคุณต้องมอบใจให้ฉันก่อนไม่ขอความเห็นใจทั้งนั้นแค่ฉันได้รักก็คือเอ้ยอันนี้นี่เป็นแนวแบบ
ไม่สนนะว่าผู้หญิงจะชอบไม่ชอบกูจะเอา
นี่ไงอันนี้คือคำแปล
กูจะเอาให้ได้
อันนี้คือคำแปลคือ
จะเอาความรักมาให้ได้
เขาสวยหรูมากเลยนะคำพูดเขาว่าให้หวานมากแต่คำแปลเธอดูกระชากมากอะ
ก็ชากอะไรก็จะเอาความรักไงฉันจะรักเธอไม่ว่าเธอจะไม่สนใจฉันฉันก็จะรักเธอฉันจะเอาความรักของเธอมาให้ได้
อ่าอ่า อ่าอ่ะโอเคต่อไปนะคะ Cause you are my sexy lady
เซ็กซี่จ้า
มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันไม่ได้จริงๆ
ไหนดิบูมไปแต่งตัวเซ็กซี่มาดิ
ทำไมอ่ะ
โอ้ my sexy lady
จริงๆเราน่าจะมีโมเมนต์แบบนี้บ้างอะที่รักที่รักลองพูดแบบว่า
จริงๆเรามีกับเธอบ่อยมากแต่เธอไม่สนใจเราแล้วทุกวันเนี้ย
ไม่
เธอไม่รู้ตัวเหรอแต่ก่อนครับบูมหวานเนี่ยผมตลอดอะอ่อนหวานอ่อนโยนทุกวันนี้นี่แม่งรองเท้าไม่ไม่เก็บขยะไม่เอาไปทิ้งแม่งพูดกับกูจะแบบเนี้ย
ใช่ นิ้ว ก็มันหงุดหงิดไงก็แบบเห็นอะไรลกหูลกตาอะไรอย่างเงี้ย
สรุปโปรโมชั่นปะ
ไม่ไม่
ไม่มีแล้วครับบูมคนเก่า
อ่ะโอเค Cause you are my sexy lady
ก็เพราะว่าเธอคือ sexy lady ของฉันแต่ตรงๆคือผู้หญิงเซ็กซี่แต่ว่าอันนี้เราก็น่าจะหมายถึงแบบคือที่รักของฉันอะไรเงี้ยก็เปรียบเทียบถ้าเป็นผู้หญิงแนวแบบน่ารักใสๆอะไรก็น่าจะเป็นแบบ
ใช่
pretty lady แต่นี้ก็น่าจะเป็นแบบแนวแบบ
อืม แนว fierce fierce หน่อย
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆ
และคงไม่ยอมให้เดินจากไปแน่นอนอย่ามาลีลาลวดลายก่อนใจผมมันจะวายคุณช่างงดงามจดจำเพียงครั้งเดียวที่ลองได้สบตาบุมชอบท่อนนี้อ่ะ
ใช่เพราะตอนนี้เขาเปลี่ยน flow เขาคือมันไม่ใช่การ rap หรอกนะแต่ว่าการร้องก็น่าจะเรียกว่า flow ได้เหมือนกันแบบวิธีการร้องเปลี่ยนเมโลดี้อะ
อ่ะอย่ามาลีลาเยอะ
จริงอย่าลีลาครับสวยไม่จริงอย่าหยิ่งกันน้องสวยกันน้องพี่ก็ลองมาแล้ว
อย่ามา ไม่ใช่ สงสารเขาอันนี้เหมือนอันนั้นขาวอันนี้ดำอ่ะหมายถึงเพลงเขาอะขาวส่วนเธอดำ <laughs> เขาบอกว่าคุณอะช่างงดงามเหลือเกินเพียงครั้งเดียวที่ได้ลองสบตาคือมันตราตรึงในหัวใจค่ะ
สบตานี่ทำอะไรสบตาเฉยๆใช่ไหม
สบตาไม่ใช่ปลากัดไม่ท้องหรอกแค่สบตา
อ๋อ
นี่นะคะเนื้อร้องก็จะประมาณนี้นะทุกคนเป็นเพลงที่แบบละมุนน่ารัก
เอาจริงผมชอบนะเพลงนี้ถึงแม้มันจะไม่ใช่เพลง rap ก็ตามแต่ฟังแล้ว
ยิ้ม
มันมีความสุขอะเนี่ยคือเนี่ยอันนี้คือ real เลยนะคือฟังจบปุ๊บอะแล้วเราก็คุยกันจริงๆแบบเมื่อกี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันรู้สึกมัน happy มันมีการเออ
ยิ้มหัวเราะ
เราก็เอาเรื่องของเพลงเนี่ยมาเชื่อมโยงกับเรื่องของเราแล้วมันก็เฮ้ยมันมีความสุขว่ะเฮ้ยมึงเคยทำอย่างนู้นมึงเคยทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือ real นี่คือ real จริงกูบอกให้
จริง จริงจริงช่องเราก็เลียวหมดอะไม่เคยเตรียมไม่เคยเลยจะด่าอะไรก็ด่ากันตรงเนี้ย
เออเออใช่
ฟังเพลงนี้ไว้ซึมซับให้ได้มากที่สุดแล้วเอาความหวานนั้นมาใช้กับเรา
บอกตัวเองเถอะบอกตัวเองเถอะแหมแม่ sexy lady
ไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกนะคะค่าย We Want Record นะคะเปิดโอกาสให้ตอนนี้ยังมีออดิชั่นอยู่นะใครสนใจไปออดิชั่นนะคะทุกคนแสดงความสามารถของตัวเองออกมา
ไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะครับช่วยกันฟังนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
Yes.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบายนะจ๊ะแม่ sexy lady